เอาสาเหตุของการเล่นพระก่อน
อ่าครับครับใช่ครับ
โอเค วันนี้เราจะพูดถึงการเล่นพระยังไงให้มีเงินล้านภายใน1ปี ยุคนี้จะเล่นพระให้มีความสำเร็จคุณจะมีเงินล้านภายใน1ปีเนี่ย ผมใช้คำว่า ไม่ยากและง่ายมาก
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
พี่โทนครับ
ครับผม
วันนี้ ผมอยากจะมาพูดคุยว่า ถ้าเราจะเล่นพระอย่างไร ใน1 ปี ให้มีเงินล้านนะครับแต่ก่อนอื่นเลย ผมอยากถามว่า ทำไมบางคนนะฮะที่เราเห็นบางคนอ่ะเข้ามา ก็รุ่งเลยนะฮะประสบความสำเร็จบางคนก็ร่วงไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
สาเหตุมันมาจากอะไรครับพี่โทนอันเนี้ย
เอาถามคำถามไหนก่อนเอาคำถามที่มันถามก่อน อยากถามก่อน
เอา
เอาสาเหตุของการเล่นพระก่อน
อ่าครับครับใช่ครับ
โอเค วันนี้เราจะพูดถึงการเล่นพระยังไงให้มีเงินล้านภายใน1ปี สาเหตุของคนที่เข้ามาเล่นพระแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมเอาคนไม่ประสบความสำเร็จก่อนนะ
ครับ ครับ
คือผิดทาง
ผิดทาง
ไปเจอคนที่ ไม่ได้หวังดีต่อเรา
อ่า
หรือไปเจอคนที่ เขา ไม่เก่งจริง
อ๋อครับ
เนอะป่ะ
ครับ
อันนี้มันจะทำให้เราผิดทางก็คือหนึ่งไม่หวังดีต่อเรา คอยจะต้มเรา
อ่า
อันนี้ยังไงคุณก็ไม่มีทางสำเร็จได้ สอง เขาเป็นไม่จริง เนี่ยสองเหตุผลหลักๆเลย
อ่าฮะ
คือหนึ่ง เขาเจตนาไม่ดี
เจตนาไม่ดี
สอง เขาไม่เป็นจริง
อืม
แค่นั้น
ฮะ
มันยังไงก็แล้วแต่คุณไม่มีทางสำเร็จ
อ๋อ แล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จกัน
พอเรามาพูดถึง คนที่ประสบความสำเร็จหนึ่งเลยเขามี ทุกสิ่งทุกอย่างมันกระบวนการคิดหนึ่งเลยที่ผมเคยบอกว่า
อ๋อครับ
ดูพระเก๊แท้เนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับดูคนให้ออกถ้าคุณดู คนเก๊แท้ได้ ถ้าคุณดูคนเก๊แท้ได้พระคุณก็ดูเก๊แท้ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษาคนก่อน
ศึกษาคน
โอเคเราจะไป อยู่กับกลุ่มนี้ การเล่นพระหรือว่าอะไรเนี่ยมันต้องมีกลุ่มมีพวก
อ่ะครับ ครับ
มีเพื่อนที่ดีกลุ่มที่ดีเพื่อนที่ดีพวกที่ดีนะครับคุณก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีแต่ถ้ากลุ่มไม่ดีพวกไม่ดีเพื่อนไม่ดีมันก็จะเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีเช่นเดียวกันและถามผมว่าเราจะเล่นพระยังไงให้มีเงินล้าน
อ่า ภายใน 1 ปี
ผม ภายใน1ปีถ้าจะเล่นพระให้มีเงินล้านหนึ่งเลยคุณต้องเล่นพระแท้
อ่าครับ
นั่นแหละสิ่งสำคัญ
เล่นพาร์ทไทย
เล่นพระแท้
โอเค
เดี๋ยวค่อย มาแกะนิยามว่าแท้ยังไงดูยังไงแล้วถึงจะประสบความสำเร็จยังไง
อ่าครับโอเคแหละ ที่อยากถามก็คือเล่นพาร์ท1 ปีมันสามารถ ได้เงินจริงเหรอครับพี่อันนี้คือในมุมมองบอกว่าของคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มต้นนะผมไม่นับเซียนนะครับพี่
ครับ ครับครับ คืออย่างนี้ ถ้าจะก้าวเข้ามาเล่นพระเลย ผมต้องย้อนกลับไปก่อนในอดีตเนี่ย การที่จะมีเงินล้านเนี่ยของเซียนพระในยุคผมเอายุคผมพอนะ
ยุคพี่
ยากมาก แทบจะไม่มีโอกาสเลยในยุคนั้น20กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ยากมากเพราะว่าอะไรในยุคนั้นเนี่ยหนึ่งไม่มีโซเชียล
อ่า
ไม่มีโซเชียลเลย คุณไม่มีข้อมูลพระ เต็มที่ของคุณมีคือออฟไลน์ไม่มีออนไลน์
หนังสืออะไร
ออฟไลน์คือหนังสืออย่างเดียว
ครับ
หนังสือเนี่ย มันก็เป็นต้องบอกก่อนว่าหนังสือเนี่ยบางเล่มบางพื้นฐานข้อมูล ก็ผิดผิดถูกถูก
อ่าฮะ
ทำให้เราหลงทาง
อ่าครับ
ก็มีแต่หนังสือที่มีคุณภาพและทำให้เราเติบโตเนี่ยก็มี
อ่า
หลายอย่าง อย่างนี้ผมจะบอกว่า ในอดีตเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยคือ ถ้าจะเล่น1ปีแล้วให้มีเงินล้านเนี่ยโอ้โหมันนอกจากคุณต้องใช้โชคอย่างเดียว คุณใช้ฝีมือไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรสมัยนั้นมันไม่มีข้อมูลซื้อมาเสร็จยังไม่รู้เลยจะไปขายใคร
ณตอนนั้น
ใช่แล้วพระบางอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
มันไม่มีอะไรเขียนไปที่องค์พระ หยิบสมเด็จมาเนี่ยคุณไม่รู้เลยนะว่าสมเด็จอันนั้นสมเด็จที่ไหน
อือฮึ
ถูกไหม
ครับ
คุณไม่รู้เลยแต่ทุกวันนี้ ออนไลน์คุณ search เข้าไปดิ เหรียญอะไรมีชื่อบนหน้าเหรียญมันบอกได้หมด
ข้อมูลทุกอย่างมี
มีราคาให้ด้วยว่าขายได้ประมาณเท่าไหร่
ว่า ฮะ
ถูกไหม
ครับ
ตอนนี้เนี่ย วันนี้ที่ผมบอกว่าเราจะเล่นพระยังไงให้มีเงินล้าน
ครับ
เราต้องเล่นพระแท้
พระแท้
บวกเทคโนโลยี
ขยายความได้ไหมพี่
ขยายความก็คือบวกเทคโนโลยีก็คือโอเคคุณได้พระปุ๊บคุณจะซื้อพระก่อนคุณจะไปซื้อคุณต้องทำการบ้าน
อ่าฮะ
ว่าพระองค์นี้คุณไปเจอแล้ว แล้วคุณจะซื้อยังไง
อ่า
พระองค์นี้ราคาเท่าไหร่ เช็คอากูให้เรียบร้อย
เช็คข้อมูล
ถูกต้องมันไปเช็คข้อมูลก่อนแล้วดูเก๊แท้ยังไงเห็นรูปแล้วยังไม่ได้ซื้อถ่ายรูปส่งไปดูก่อนด้วย
อ่า
ส่งไปดูก่อนถามกับคนที่เขาเป็น
ครับ
พี่ครับองค์นี้แท้ไหมครับขายได้เท่าไหร่ครับถ้าผมได้ผมจะมาขายพี่ อ่ะถ้าสมมุติว่าคนส่งมาหาผมว่าแล้วบอกว่าได้จะมาขายผมผมจะบอกเลย องค์นี้ขายได้ประมาณ 30,000 ผมซื้อ 25,000 แต่เจ้าของเอาแค่ 3,000 5,000 มันมี
มันมี
เพราะบางคนเขาไม่รู้ไง
อ่า
บางคนเขายังอยู่ในออฟไลน์เขาไม่รู้จักออนไลน์
อ่าฮะ
อย่าลืมนะว่าคนอายุ บางคนแค่บางคนนะจะ60 70เนี่ยไม่มี Facebook นะครับ ถูกไหม
อ่าครับพี่
ไม่มี Facebook นะครับ Line บางทีก็ส่งไม่เป็นอยู่ๆอย่างคุณแม่ผมเนี่ยส่ง Line ไม่เป็นนะครับ แต่รู้อ่านได้เปิดดูได้แต่ส่งไม่เป็น
ครับ
เห็นไหมนี่คือการเล่นแบบใช้เทคโนโลยี
อ่าฮะ
นะครับแต่นี้เนี่ย สมัยก่อนเรื่องสอนอายุผมนะเรื่องสอนไม่ต้องคุย ไม่มีใครสอนคุณแน่นอน
เหมือนกักวิชากันปะครับหรือว่า
เขากลัวคนเป็นเขากลัวคุณเป็น
อ่า
คนรุ่นเก่าเขากลัวคุณเป็นเขาคิดว่าถ้าคุณเป็นแล้วเขาจะไม่ได้ของ
ไปซื้อตัด
เขาจะซื้อไม่ได้เขาจะโดนการแย่งซื้อ
อ๋อฮะ
แต่ในเจนผมไม่ใช่ผมอยากให้ทุกคนเป็นผมสอนลง YouTube เลย ผมสอนลง Facebook เลยผมอยากให้ทุกคนเป็นและผมชี้ลงตำหนิ
อืมฮึ
ล่าสุดผมกำลังจะทำหนังสือชี้ตำหนิพระ คุณซื้อหนังสือผมเล่มเดียวคุณทำมาหากินได้เลยอย่างนั้นเลยเพราะอะไรผมอยากให้ทุกคนเป็น
อ่าฮะ
ถ้าคุณเป็น นะคุณจะกล้าซื้อพระ แล้วพระเนี่ยมันไม่มีราคากลาง
ครับ
ผมบอกตั้งแต่ เริ่มทำโซเชียลแล้วว่าพระไม่มีราคากลาง ราคามันอยู่ที่ความพอใจวันนี้พระองค์นี้คุณส่งไปให้ผมบอกว่าผมซื้อ 25,000 ขายได้ 30,000 แต่จริงๆผมอาจจะขายได้ 80,000 ก็ได้แต่คนอื่นเขาอาจจะขายได้แค่ 30,000 ถูกป่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันไม่มีราคากลาง
อ่าฮะโอเคที่พี่โทนพูดมา คนน่ะที่มีต้นทุน อยู่แล้วเขาอาจจะสามารถที่จะสามารถทำได้ภายใน1 ปีก็คือซื้อพระแพง
ครับ
แล้วก็ไปขายได้แพงแต่
ขายแพง ขายให้กำไรนิดหน่อย
ครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีต้นทุนขนาดนั้นอ่ะมันจะสามารถทำได้หรือว่ามันต้องค่อยๆเป็น
ครับ
step อะไรอย่างนี้ไปพี่
คืออย่างนี้ ทุกคนที่จะเข้ามาวงการพระ
ครับ
ทุกคนจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่
ครับพี่
ทุกคนหวังที่ปลายทาง ถูกไหมหวังว่ามันจะสำเร็จ
อ่าครับ
สมมติว่าคุณลงทุนธุรกิจหนึ่งเปิดร้านกาแฟ
ครับ
คุณเห็นแล้วโอ้โหตรงนี้แม่งคนเยอะมากมันต้องขายได้วันหนึ่งต้องขายเท่านั้นเท่านี้ ใช่ไหมคุณมโนและคุณคิดแต่คุณยังไม่เริ่มต้นทาง
ครับพี่ อ่า
ก่อนที่คุณจะทำธุรกิจคุณต้องวางแผนก่อนว่าเฮ้ย วันนี้เราจะหาเงินได้วันเท่าไหร่เราถึงจะได้1 ล้าน ถูกป่ะ
คำนวณ
คำนวณเราต้องคำนวณ คุณคิดง่ายๆ คุณจะต้องอย่างน้อยๆถ้าเข้ามาวงการพระอยู่ในโซเชียล
ครับพี่
ทำการตลาดออนไลน์ต่อวันนะ
ฮะ
คุณทำเงินได้ วันละ 3,000 บาท 3,000 บาทพอนะ
3,000 บาทครับ
เอาให้แค่มีรายได้ 3,000 บาทในออนไลน์
ครับ
และผมเชื่อว่าวงการพระไม่ยาก 3,000 บาทต่อวัน
ฮะ
เอาแค่ 3,000 บาทต่อวัน คุณนับไปเด็กปีหนึ่งคุณก็ได้ล้านกว่าแล้ว ถูกไหมให้มีผลกำไรคุณต้องถามก่อนว่า
ใช่
3,000 เนี่ยเราจะลงทุนเท่าไหร่คุณอาจจะลงทุน 20,000 30,000 แล้วได้ 3,000 แต่คุณไม่ใช่ว่าลงทุนชิ้นหนึ่งแล้วจะได้กำไรเลยนะ คุณอาจจะซื้อ300แล้วมาขาย500ให้ได้200ก็ได้แต่ถ้าคุณขายได้10ชิ้นคุณได้
อ่าฮะ
2,000 ขายได้20ชิ้นคุณได้
อ่ะ อ่า
4,000 นั่นคือหลักการตลาดมันต้องถามก่อนว่า
อ่า
เราจะทำยังไง เล่นยังไง เล่นพระแท้เดี๋ยวนี้พระแท้องค์ละ200-300เยอะแยะ ที่มีคนซื้อแน่ๆแค่คุณทำการตลาดได้ดีหรือยัง
ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเอาพระเป็นหลักพระยงพระยอดแต่ให้
ไม่จำเป็น
เน้นปริมาณใช่ไหมครับที่พี่โทนจะพูด
ไม่จำเป็น คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณโดดเข้ามาแล้วเล่นพระหลักเลย
ครับ
สมมุติว่าซื้อล้านหนึ่ง แล้วไปขายได้1,050,000คุณกำไร50,000นะ
ครับ
ถูกไหมแต่ถ้าเวลาลูกค้าคืนอ่ะ
ครับ
เขาบอกเอาผมขายคืนล้านหนึ่ง โอ้คุณ
ปวดหัวเลยนะ
แล้วคุณเกิดเอาเงินไอ้ล้านหนึ่งนะไปซื้ออย่างอื่นแล้วไง
ครับ
ไม่มีเงินคืนเขาคุณจะทำยังไง เนี่ยอย่างผมเนี่ยเล่นได้เพราะผมมีต้นทุนในการ บริหารจัดการ
ครับ
คุณจะคืนพระผมทิ้ง10 ล้านผมก็มีปัญญาคืนคุณ
ครับ
ถูกป่ะ
ฮะ
แต่คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณเข้ามาเล่นใหม่แล้วคุณไปลงทุนแบบนั้นเนี่ย แล้วเกิดคุณเจอสักไม่ต้องมากหรอกคุณมีทุนมา3 ล้าน ขายพระองค์เป็นล้านไปอ่ะขายไปหมุนเวียนไปมันกระจัดกระจายไปทั่ว รู้ป่ะ
ฮะ
มันกระจัดกระจายไปทั่ว เวลาขายพระลูกค้าไปองค์หนึ่งที่ล้านกว่าเขาคืนทีล้านกว่าคุณจุกนะ
แน่นอน
คุณจุกนะแล้วคุณจะเอาเงินต้นทุนไปต่อยังไงอ่ะแล้วอดองค์นี้แม่งราคาตกแล้วขายไม่ได้ตอนนั้นอ่ะคุณจะทำยังไงอ่ะ
ใช่
ตอนที่คุณขายล้าน50,000ราคามันอาจจะอยู่ที่ล้านหนึ่งล้านสองแต่ตอนที่เขามาขายคืนคุณล้านหนึ่งที่คุณรับประกันเขาอ่ะมันอาจจะอยู่ประมาณ600,000ก็ได้
อ่า
คุณจะทำยังไงช่องว่างของตรงนั้นมันจะทำยังไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นรายการย่อย นะ ขาย20องค์ คนคืน10องค์ คุณก็ไม่เป็นไร
อ่า
เพราะมันยังไม่กระทบกระเทือนต้นทุนคุณเท่าไหร่ เขาเรียกว่าสภาพคล่องของคุณยังเดินได้
แล้ว
ถูกไหม
อ่าใช่ใช่เนี่ย
อันนี้คือหลักการง่ายๆเพราะนั้นเวลาเข้ามาเริ่มจะทำธุรกิจกับพระต้องเริ่มที่ต้นทางก่อนอย่าไปปลายทางเลย
อืมอันเนี้ยพี่โทนพูดเห็นภาพเลยเพราะไม่งั้นบางคนก็คิดว่าอ๋อไม่มีต้นทุนสูงขนาดนั้นก็ไปจับพระแพงก็ไม่ได้แต่ว่าเนี่ยค่อยๆเล่นต่อต่อต่อไปเรื่อยๆต่อยอด
ผมเล่นพระอ่ะผมเล่นพระอ่ะผมก็เริ่มจากพระองค์ละ50 100หนึ่งนะ
ฮะ
ซื้อ50 บาทขาย70 บาท
ฮะ
ซื้อ100ขาย120นะ แบบนั้นนะผมเล่นมาแบบนั้น
ฮะ
จนวันนี้ผมซื้อหลายล้านหลักล้านหลักแสนหลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านหลักหลายหลายล้านหลัก10 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมถึงบอกไงว่าทุกคนมันต้องเริ่มจากต้นทางมันไม่ใช่มาปลายทางเลยแต่คุณอย่าลืมว่ากว่าผมจะซื้อพระองค์ละ10
ครับพี่
ล้าน20 ล้านได้เนี่ย ผมก็เล่นพระหลัก10หลักร้อยมาก่อนนะ
อืม
และการเวลาเนี่ย20 กว่าปีนะผมไม่ได้สำเร็จภายในปีเดียวนะ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ายุคนี้จะเล่นพระให้มีความสำเร็จจะคุณจะมีเงินล้านภายใน1 ปีเนี่ย ผมใช้คำว่า ไม่ยากและง่ายมาก ต้องมีการคิดบริหารจัดการความคิดให้ได้นะ
อันนั้นสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด
อันนี้ถามอีกว่ากับการที่ว่าจะเล่นพระ เดินตามสนามพระไปหาจับพระเองกับณตอนเนี้ยเช่าหาทางออนไลน์
ครับ ครับ
อันไหนมันจะไปไวกว่ากันครับพี่สำหรับมือใหม่ที่เข้ามาด้วย
เช่าหาทางออนไลน์
ณตอนนี้
กับเช่าหาทางออนไลน์ กับไปเดินตามสนาม
ไป ใช่
มันก็แล้วแต่ความถนัดของคน
อืม
อย่างผมเนี่ย ผม ใช้ออนไลน์เป็นหลักในการรับซื้อ
ครับ
บางคนเขาก็ใช้ออนไลน์ในการรับซื้อแต่บางคนก็ใช้ออฟไลน์เขาเชื่อว่าไปเดินเนี่ยเขาก็อยากไปเจอคนอย่าลืมดิเพราะว่าทางออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน
ครับ
ออนไลน์พระที่มันลงอยู่ในออนไลน์เนี่ยคนที่เล่นออนไลน์เนี่ยเขาเช็คราคามาหมดแล้ว นึกออกป่ะ
อ่าครับพี่
โอเคโอกาสที่คุณจะได้มีช่องว่างของการขายที่จะกำไรเยอะๆเนี่ยมันก็น้อย
อ่า
นึกออกป่ะแต่ถ้าออฟไลน์เนี่ย คนที่เขาเอาพระมาขายทางออฟไลน์คือเขาเล่นออนไลน์ไม่เป็น
ครับ
พระตามแผงจรตามตลาดนัดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้ช่องว่างของกำไรเพิ่มขึ้น
อ่า
ผมในมุมผมมันก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกันแต่ถ้าการซื้อการขาย ในตัวผมผมมองออนไลน์ดีกว่าออฟไลน์แน่นอนเพราะหนึ่ง
อืม
คุณจะไม่เสียเวลาเดินทาง
ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
คุณจะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางถูกปะไม่เสียเวลาไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ ครับ
นะครับอาจจะได้น้อยหน่อยแต่คุณ ใช้เวลากับมันแล้วไม่เหนื่อย
อ่า
ผมคิดแบบนั้น
ครับสุดท้ายครับให้พี่โทนสรุปภาพรวมของ
สรุปนะครับคุณผมบอกเลยว่าในยุคนี้จะเล่นพระยังไงให้มีเงินล้านภายใน1ปีหรืออาจจะไม่ถึง1ปีก็ได้นะครับ
ครับ อ่า
หนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดหัวใจเลย คือคุณจะต้องเล่นพระแท้
ครับ
ซื่อสัตย์ ขยันขยันซื่อสัตย์และอดทน
ครับ
นะครับขยันซื่อสัตย์และอดทน ผมจะใช้3คำนี้เสมอ ขยันคืออะไรขยันคือก็คุณก็หาแนวทางหาช่องทาง จะซื้อออนไลน์ยังไงจะขายออนไลน์ยังไงนะครับถ้าคุณไปวางแผงเปิดหน้าร้าน
อ่า
เปิดร้านให้คนมาเดินดูคุณวันละ100คนเนี่ยผมว่าคนจะมาดูพระแผงคุณวันละ100คนเนี่ยยากนะ
โอ้ยาก
แต่ถ้าคุณเปิดออนไลน์เนี่ย
ฮะ
คุณโพสต์เดียวเนี่ยคนเห็นพระคุณ100คนเนี่ยพร้อมกันเลยนะ
อันนี้จริง
มีเพื่อน 5,000 เห็น
อ่าใช่ครับ
5,000 มีเพื่อนมีคนติดตาม 50,000 เห็น 50,000 ในโพสต์เดียวเพราะนั้นคุณจะเอาคน
ครับ
5,000 50,000 มามุงร้านคุณเนี่ยยากนะ
แน่นอนยากแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าขยัน
ขยัน
หาช่องทางนะครับซื่อสัตย์คุณต้องเล่นพระแท้และ การันตีลูกค้า
รับผิดชอบ
รับผิดชอบดูแลลูกค้าคุณนะครับและอดทนอดทนทางนี้ลูกค้าคุณจะเจอร้อยพ่อพันแม่ ร้อยพ่อพันแม่ นะครับ ขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างแต่ทุกอย่างต้องใช้ความอดทน
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอก3อย่างหัวใจของคนที่จะเข้ามาเล่นพระ1ปีให้มีเงินล้านคือขยันซื่อสัตย์และอดทนคุณมีเงินล้านแน่นอนครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่โทนมากครับ
ครับ
ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย พบกับอีกหนึ่งปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของวงการพระเครื่องกับการรวบรวมชนวนมวลสารของพระเครื่องยอดนิยม 108 องค์นำมาหลอมรวมเพื่อจัดสร้างเหรียญแปะโรงสีท่านอาจารย์โง่กิมโคยรุ่นมงคล 108 วัดสันเจ้า จังหวัดปทุมธานี ที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศและประสบการณ์ที่บรรดาลูกศิษย์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีทั้งทางเมตตามหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างขึ้นเพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานี โดยมีพิธีหลอมชนวนมวลสารที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังในครั้งนี้อย่างมากมายอาทิ พระภาวนาวิสุทธิโสพล หลวงพ่อสุรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามพระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่าเจ้าของฉายานิ้วมหามงคลพระอาจารย์แก้ววัดตะโก หลวงพ่อชำนาญวัดชินวนารามพระมหาจำนงวัดท่ากระบือและพระครูรัตนธรรมรักษ์เจ้าอาวาสวัดศาลเจ้าส่วนในพิธีปลุกเสกจริงในวันที่ 25 ตุลาคม ณ อุโบสถวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศจัดสร้างทั้งหมด 39,999 องค์เท่านั้น ท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสั่งจองได้แล้ววันนี้ที่อันโอกิเบอร์โทรติดต่อ 0643989636 หรือที่เพจ Facebook รับเช่าพระเครื่องอันโอกิและทาง Line ที่ ID Line อันโอกิ AUNOKI อย่าพลาดกับของดีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาล พุทธคุณเป็นเลิศกับเหรียญแปะโรงสีรุ่นมงคล 108 รีบจองกันเข้ามาของดีมีจำนวนจำกัด สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028